สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เลขเด็ดโผล่กลางพิธีบวงสรวงตะเคียนแม่แก้วเรือนทองส่องเลขปลายประทัด เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่สวนป่าบ้านเสาห้าเลขที่ 129 หมู่ที่ 4 ตำบลสาวร้องไห้ อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง มีพิธีบวงสรวงขอโชคลาภแม่แก้วเรือนทอง พร้อมทำบุญเลี้ยงพระถวายสังฆทาน โดยมีสาวงามมาร่วมบวงสรวงเพื่อขอโชคลาภ ส่วนคอหวยไม่พลาดจุดประทัดหมื่นนัด เพื่อถวายเจ้าแม่และเสี่ยงทายปลายประทัดพบเป็นเลข 25 และ 698 พร้อมส่องขันน้ำมนต์หาตัวเลขเพื่อนำไปเสี่ยงดวง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าแม่แก้วเรือนทองเป็นต้นตะเคียนขนาดใหญ่สีดำมันวาวตลอดต้นจรดปลาย ชาวบ้านนำแผ่นทองมาปิดโดยรอบท่อนตะเคียนสีเหลืองทองอร่าม มีความยาวกว่า 12 เมตร ที่ผ่านมานักเสี่ยงโชคได้เลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชคได้โชคได้ลาภจำนวนมาก จึงร่วมกันหล่อรูปเหมือนแม่แก้วเรือนทองอย่างสวยงาม มีขนาดเท่าคนจริงตั้งไว้บริเวณหน้าขันน้ำมนต์ ต้นตะเคียนแม่แก้วเรือนทองขุดพบที่บริเวณบ่อทรายนำเฮง ตำบลสาวร้องไห้ อำเภอวิเศษชัยชาญ เมื่อเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2560 ขนาดความใหญ่ของลำต้นประมาณ 1.75 เมตร ความยาว 12.5 เมตร อายุ 100 ปี วันที่ขุดพบเกิดปรากฏการณ์ฝนตกหนัก หลังจากพบต้นตะเคียนและนำขึ้นมาฝนได้หยุดตกทันทีอย่างน่าอัศจรรย์ และบวงสรวงอัญเชิญต้นตะเคียนมาไว้ที่สวนป่าเสาห้าแห่งนี้ โดยวันที่อัญเชิญและเคลื่อนย้ายเกิดท้องฟ้ามืดครึ้มมีฝนตกพรำๆคล้ายการประพรมน้ำมนต์เหตุการณ์เกิดขึ้นคล้ายกับวันที่ขุดพบตะเคียน ซึ่งเป็นที่น่าอัศจรรย์แก่ผู้ร่วมงานเป็นยิ่งนัก หลังจากนั้นก็มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้ขอพรอย่างคึกคักมากมาย และมีผู้คนที่มาบนบานศาลกล่าวประสบความสำเร็จทั้งด้านการงานและด้านโชคลาภจึงร่วมกันช่วยบริจาคเงินจำนวนเกือบ 2 ล้านบาท เพื่อสร้างเรือนกระจกให้กับแม่แก้วเรือนทองสำหรับท่านใดที่ชอบเลขปลายประทัดที่เป็นเลข 25 และ 698 และเลขจากการส่องขันน้ำมนต์สามารถนำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงดวงตามกันได้เลยครับ ทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและซื้ออย่างมีสติ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ